ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมเขาไก่แล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็วันนี้ผมเพิ่งสอบเสร็จมานะ แล้วก็หลังจากเย็นก็มาคลิปเลย โอเคนะครับ เราก็มาอยู่ในเกม League of Stickman นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเมื่อ ไม่รู้ถึงเดือนหรือเปล่านะ น่าจะเกินเดือนแล้วล่ะ ก็มีน่าจะมีน้องเขามาขอมา ไม่รู้น้องหรือพี่เรียกๆไปก่อน โอเคนะครับ ซึ่งผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งอะแล้วผมก็เลิกไป แล้วคือผมเลิกไปหลังจากที่เคลียร์ด่านครบหมดแล้วอะ แล้วก็มันทำให้ผมรู้ได้อย่างหนึ่งคือ ไอ้เรื่องเพชรเนี่ยมันไม่ได้หายากอย่างที่เราคิดนะ ซึ่ง แต่มันจะไม่ใช่มันหายากหรอก คือแบบ มันลำบากมากกว่านะ คือหลังจากคุณเล่นจบแล้วใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเล่นจบเนี่ยมันจะไม่มีโบนัสครั้งแรก ก็คือแบบโบนัสที่เล่นครั้งแรกจะได้10เพชรเนี่ย ถ้าเล่นด่านซ้ำเนี่ยมันจะไม่มีแล้วไง แต่สำหรับของผมเนี่ยมันมีนะ แต่ว่ามันจะเป็นเปลี่ยนเป็นด่านบอสแทน คือผมก็เคลียร์หมดละ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเดี๋ยวจะลองมาเล่นดูนะ ถ้าเกิดผมเล่นแบบ ในโหมดแบบนี้ใช่ไหม ถ้าตัวไม่ตันนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็เล่นได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลิกเล่นไป น่าเสียดายนะครับที่ตัวเวลา ตัวแบบพวกตัวแบบราคาถูกๆมันแบบมันโดนซีซีง่ายไปหน่อยนะครับ เรียกง่ายว่าพวกแบบ skill แบบสถานะ stun นะหรือ mini stun นะมันโดนง่ายไปหน่อยนะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ ที่ซื้อมาเนี่ยความเท่ล้วนๆ ก็นี่นะครับเมื่อกี้เห็นไหมมันจะได้ผ่านด่านครั้งแรกนะครับ ซึ่งเนี่ยแต่ว่าถ้าเล่นด่านท้ายสุดนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้มั้งถ้าจำไม่ผิด ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูเอา ถึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวที่ผม ถ้าเกิดจะแบบ แนะนำให้แบบผู้เล่นใหม่จริงๆเนี่ยเห็นปะมันไม่ได้ คืออันนี้เป็นด่านท้ายสุดเลยนะสำหรับด่านบอสอะ คือถ้าแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เริ่มต้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เลือกซื้อไอซ์นะครับ ตัวไอซ์ แล้วค่อยไปซื้อ hunter ได้ เพราะว่าตัวไอซ์เนี่ยมันแบบ คือยอมรับว่ามันโดนซีซีอะง่ายไปหน่อย แล้วมันก็ติด stun แบบ mini stun โดนโจมตีแบบเล็กๆน้อยๆมันก็ติด mini stun แล้วอะติดง่ายมาก แถม skill โดนยกเลิกได้ด้วย แบบกำลังจะยิงปุ๊บโดนตีหยุดเลยอะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ skill แม่งโคตรแรงนั่นแหละครับข้อดีของมัน แต่ว่ามันก็น่าจะแรงความแรงนี่น่าจะน้อยกว่า Hunter นะครับ ซึ่ง Hunter แรงกว่า แต่ว่า Hunter มันจะใช้ระยะใกล้กว่าไง ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะว่าเราจะไม่ได้เพชรนะครับ คือ รู้สึกว่ามันจะได้ในด่านช่วงเนี้ย ช่วงประมาณเนี่ยตรงเนี้ยมั้ง เนี่ยมันจะได้เพชรเล่นครั้งแรก ซึ่งผมนะเคยเล่นผ่านไปแล้วไง โดนทุบทีเดียวติดสตัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะได้ปะ นี่เป็นด่านรองท้าย ได้นะครับ ได้10เพชร เห็นปะ คือมันไม่ใช่ว่าเราจะเล่นต้องเล่นแบบต้องเล่นเฉพาะตรงนี้นะ คือขอให้เคลียร์ด่านจบเนี่ย ไม่รู้ว่าเคลียร์ด่านในนี้จบหรือเปล่านะครับ คือผมไปเคลียร์ ด่านแบบ stage แบบคล้ายๆ ไม่ต้องบอกว่า เป็นด่านหลักครบแล้วนะครับ คือครบ100ด่านไปละ นี่นะวันนี้คือเล่นด่านแรกสุดของบอสเลยนะครับ โดนตบหัวโยกเลยเรา โอเคนะครับ มาเรามาเนี่ย มาเคลียร์ โอเคได้ละเนี่ยปะได้10เพชร เนี่ยคุณสามารถปั๊มฟรีๆเลยนะ หาตัว skill ไกลๆมาหน่อย หาตัว skill ไวๆ skill ไกลๆแบบ หรือยิงไกลๆอ่ะ เดินพิวๆอะไรพวกเนี้ย มายืนตรงมุมนี้แล้วดักตบบอสเนี่ยอย่างเงี้ย คือดักตบบอสแค่นั้นนะครับ คุณก็แบบได้ปั๊มเพชรแบบ tier 11เพชรรัวๆละ เนี่ยได้ tier 11เพชรได้รัวๆแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ ทำแบบนี้จนซื้อตัว อะไรวะ จนซื้อตัวคล้ายๆ ขอเรียกว่าทีโม่ได้ไหมเนี่ย มันเหมือนทีโม่มากเลย แล้วก็ตัวดอกกุหลาบมานะครับ แล้วก็ซามูไร แต่ตัวซามูไรเนี่ยคือผมเก็บซื้อได้ก่อนนี้มันจะ คือมันจะมีแบบ มันผม จะให้พูดยังไงดีอะ คือผมเก็บซื้อซามูไรอ่ะ ก่อนที่ผมจะ เคลียร์ด่านครบ100ด่านนะครับ แล้วก็เคลียร์บอสครบเนี่ยอีก ตอนนั้นบอกเลยว่าเพชรหายากมากนะครับ ซึ่งผมทำ quest ทุกวันแล้วก็ดูโฆษณาทั้งวันเลย กว่าจะได้มาแต่ละเพชรนี่แบบ ลำบากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนี่ครับด่าน100ซึ่งด่าน100นี่ก็ ถามว่ายากไหมมัน ก็ยากมั้ง คือผมไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะผม ปกติเนี่ยพอผมเข้าผมจะเข้าแบบเกมไม่ค่อยบ่อยนะ คือเข้ามาหลักๆเลยก็จะเคลียร์บอสฆ่าบอสนะครับ หมายถึงไม่ใช่บอสในนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่บอสตรงส่วนนั้นแหละ คือจะ หลักๆเลยคือผมจะไปฆ่าบอสตัว เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าบอสโลกได้ปะไม่ใช่บอสโลกสิมันเป็นบอสอะไรนะ มันจะมี soul อะเป็นวิญญาณ หินวิญญาณอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็น3แบบนะ คือทุกวันเนี่ยผมแบบคือผมสามารถฆ่าตัวแรกได้เนี่ยผมก็แบบ ฟาร์มทุกวันนั่นแหละเข้ามาฆ่ามันทุกวัน คือได้มากสุดคือฆ่าตัวแรกนั่นแหละ มากกว่านั้นไม่ไหวละ ผมก็เลยเข้ามาแบบตีวันละครั้งวันละครั้งนะครับ จนแบบสุดท้ายก็ได้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะก็ได้โซครบมานะครับคือหินวิญญาณมันอะ คือได้หินวิญญาณมันมาครบนะมันเป็น3 สีอะ คือพอได้ครบมาปุ๊บเนี่ยผมก็ไปซื้ออาวุธเลยนะครับ อาวุธระดับสุดท้ายเลย ไม่มันไม่ใช่อาวุธระดับสุดท้ายอย่างที่ทุกคนคิดนะหมายถึงแบบมันเป็น ระดับสุดมันคืออาวุธอันสุดท้ายแบบมันเป็นขั้นอะคือ มันอยู่ในขั้น4อะผมก็เลือกอาวุธอันสุดท้ายเลยนะครับของขั้น4เอามา ไม่เน้นกรอบไม่เน้นอะไรเอาอาวุธอย่างเดียวเลยนะครับก็แบบนั้น แล้วก็ฟาร์มแบบ ทีละอันทีละอันนะครับสะสมไปเรื่อย แล้วก็มาเก็บตังค์ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่เก็บตังค์อะ ไม่ใช่เก็บตังค์ฟาร์มนะคือเก็บตังค์เนี่ยเก็บตังค์มาอัพมันเรื่อยๆจนเต็มนะครับ ซึ่งบอกเลยว่านานมาก ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่ เนี่ยมันไม่ใช่นี่อันนี้ใช่อันนี้ต่างหาก เนี่ยครับก็เก็บฟาร์มทุกวันเอานะ เก็บหอมหอม เก็บแบบออมทีเล็กทีละน้อยนะ แล้วก็แบบ ค่อยๆอัพไปนะครับแต่ขอบอกตรงๆว่าโคตรแพง คือแพงมากนะครับ นอกจากจะมาเล่นแบบฆ่าบอสมาส่วนที่ได้ก็ มันได้จากตรงนี้นะครับ เนี่ยผมฆ่าบอสตัวนี้ไหวนะครับตัวเดียว หมายถึงแต่ก่อนนะ คือตัวนี้ตัวเดียวอะ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเกิดประมาณเกิด3รอบได้มั้ง3รอบหรือ2รอบเนี่ยต่อการสู้มัน คือถ้าเราจะฆ่ามันได้นี่ คือมันต้องเกิดเยอะนะก็ ไม่แป๊บนึงนะ ผมเริ่มจำไม่ได้ละมันนานเกินไป ผมไม่แน่ใจว่าผมได้เกิดในนี้หรือเปล่านะแต่ว่า คือถ้าจำไม่ผิดแต่เคยเกิดในด่านมันนี่แหละแต่ไม่รู้ว่า มันใช่ด่านนี้แน่หรือเปล่านะเพราะผมเสียเพชรเกิดไป ผมว่าน่าจะใช่นั่นแหละ เพราะว่า รู้สึกว่าจะมีแค่ด่านเดียวอะที่อัดเพชรเข้าไปเยอะๆ เนี่ยท่านี้นี่มันโคตรแรงเลยนะบอกเลย บอกตามตรงนะว่ามันโคตรแรงเลยนะครับคือแบบ อ๋อแล้วก็ที่ได้อาวุธมาหรืออะไรพวกนี้ได้มาเนี่ยก็ เนี่ยหลังจากฆ่าบอสเนี่ยมันมีโอกาส drop นะครับ เนี่ยเป็นไอเทมสีส้ม ถามว่าดีไหมมันดีมากเลยนะครับแต่ว่า แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เราอยากได้อาวุธ คือเราอยากได้อาวุธมากกว่าเครื่องประดับนะครับ ก็นั่นแหละ เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันจะเป็น status ที่เหนือที่สุดนะครับ แต่ก็แลกมาความอัพแพงกัน แต่ก็ค่อยๆเล่นสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เอาทีเก็บแบบ ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เก็บแบบเก็บหอม นี่ ลิ้นพันวะ ต้องขอโทษนะครับ ที่ต้องแบบใช้คำแบบนี้ แต่คือผมแบบ ชอบพูดเร็วๆ คือแบบอะไรเร็วๆอ่ะ แล้วลิ้นมันพันอ่ะ จริงๆมันก็ไม่เชิงเร็วหรอก แต่คือ สำหรับผมผมคิดว่ามันพูดเร็วไง มันก็เลยแบบลิ้นพันๆอ๋อแล้วก็มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้เป็นบอสที่ฆ่าง่ายที่สุดละ ไม่ใช่ฆ่าง่าย หมายถึงสู้ง่ายที่สุดนะ ตัวนี้แหละ ตัวนี้จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นบอสที่สู้ง่าย ที่สุดในบรรดาบอสนะครับ หมายถึงแบบอ่ะ เนี่ยผมเก็บสะสมมันเนี่ย วันละนิดวันละน้อยนะครับ จนแบบเคลียร์ คือแบบถ้าผมผ่านตัวแรกได้ไหมผมก็มาเคลียร์ตัวนี้ได้แบบไม่ยากเหมือนกัน หมายถึงแบบได้อาวุธมันมาแล้วนะ แล้วก็แบบ จริงๆอาวุธมันเนี่ยประมาณ ชิ้น2ชิ้นที่ได้มาเนี่ยมันไม่พอสู้กับบอสตัวแรกนะครับ มันก็พอสู้ได้อะแต่มันสู้นานนะแล้วมันลำบากด้วยไง ก็สะสมไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เทพ แล้วก็ เห็นน้องเขาบอกว่าอยากเห็นผมเล่น PVP จริงๆเนี่ยคือแบบที่บอกว่ามันคลิปมันจะน่าเบื่อเนี่ยมันเป็นเพราะแบบ คือไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ มัน คือแบบมันเป่าทีเดียวตายเลยมั้งนั่นถ้าจำไม่ผิดเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่น PVP เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาถึงครับบอสตัวนี้นะครับ ผมขอจัดว่าเป็นบอสที่สู้ยากที่สุดและน่ารำคาญมากๆเลย เพราะมันเป็นบอสที่ผมรู้สึกว่า สู้เท่าไหร่ มันก็ไม่ชนะสักทีหมายถึงตอนนี้แบบ ของไม่ค่อยมีจริงๆนะ คือพอผ่านไอ้2ตัวแรกมาได้เนี่ย ตัวที่3เนี่ยเรายังพอแบบสู้ได้ครึ่งกลางๆ แต่พอมาเจอตัวนี้เนี่ยแบบโอ้โหกรีดร้องเลยนะครับ ไม่ไหว แม่งเถื่อนเกินไปนะครับ คือแบบฟาร์มจนของจะตันแล้วเพิ่งมาสู้มันได้เนี่ย ไอ้2ตัวหลังนี้ก็ มันก็โหดพอตัวนะครับ แต่ไม่เท่าไอ้ตัวเลเวล3นะ แม่งเถื่อนจัด มันเถื่อนตรง skill มันนะครับ skill มันแบบ มันแรงแล้วมันแบบ สาธยายไม่ถูกอะคือคุณต้องไปเจอเองอะ <laughs> คุณจะรู้เอง ตัว หลักๆใช้ตัว hunter แหละหวังว่าจะไม่เป่าทีเดียวตายนะ หมดโควต้าแล้ว นี่คงไม่ต้องสาธยายอะไรมาก ตัวบางขนาดนี้โดน damage ไปเต็มที่เลย คือเกราะป้องกันก็ไม่มี ยังไงมันก็รับ damage เต็มๆไปนะ เอาสัก3ไป แพงจัง เดี๋ยว ในลีกทำไมมันมีตัวแบบนี้วะ ถ้ามีเกราะป้องกันหน่อยนี่ damage ผมจะลดลงไปเยอะเลยนะ น่าจะลดไปเยอะอยู่ เพราะว่าค่าป้องกันเนี่ยก็กันได้ในระดับหนึ่ง แต่ทำไมมันเจอแต่ตัวแบบนี้วะ อันนี้มันเป็น AI หรือเปล่า ผมไม่ คือแบบ skin สวยมาก แต่เสียดายที่ ตัวบางไป ตัวมันบางไปนะ เนี่ยทำไมเจอแต่ตัวแบบเนี้ย คือแบบน้องบอกอยากเห็น ก็คืออยากจะเห็นเล่น PVP ก็ได้ แต่ว่ามัน ก็มีแต่แบบเนี้ย อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าตัว Hunter ดีอย่างอีกอย่างหนึ่งคือมันลุกไวนะครับ ลุกค่อนข้างจะไว ถ้าเทียบกับตัวซามูไรนี่ถือว่าลุกไวมากเลยนะ ถึงซามูไรจะลุกไวกว่าก็ หลังจากที่โดนทุบจนนอนนะครับ ผมถือว่ามันลุกขึ้นมาไวมากเลย ถ้าเทียบกับตัวซามูไรก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าซามูไรจะลุกไวกว่า มันดีตรงนี้แหละ แล้วก็ การติด CC หรือสตันมันเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ มันไม่ได้แย่เกินไป แล้วมันก็ไม่ได้ดีเกินตัวนะครับ แต่เรื่อง damage นี่บอกเลยว่าสุดๆ แล้วก็เรื่องความพลิ้วนี่จัดว่าแจ่มเลยนะครับ เพราะว่า บิงก็ได้ คือแบบโดดยิงก็ได้ เนี่ยโดดยิงถอยหลัง แล้วก็การยิงแต่ละนัดของมันเนี่ยมี CC แล้วก็เป็น stun หมดนะ มันถึงจะเป็นช่วงแบบ mini stun ก็ แต่ ถ้าวัดกับ damage ที่ตามไปด้วยนี่ถือว่าแรงนะ คือ damage ก็แรงแถมติด mini stun เล็กๆ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ยังมี skill ผลัก เป็น skill 3นะครับ ที่เวลาศัตรูเข้ามาใกล้แล้วโดนดีดกลับไปนี้ ดีดกลับไปเนี่ยโคตรแรงเลยนะครับ แล้วก็โคตรได้โคตรไกล ถ้าเคยเห็นหน้าจอพับๆนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ หน้าจอมันรวนนะครับ เนี่ยแหละเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอัดคลิปนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอ หยุดคลิปไว้ก่อนดีไหม เดี๋ยวหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอให้มันหายแบบ หายค้างก่อน มันไม่ได้ค้างมันรวนนั่นแหละ แล้วก็ว่าจะไปสุ่มหาแบบ คนที่เก่งกว่านี้นะ แบบขอแบบสูสีนิดนึง เจอแต่แบบนี้นี่ อันนี้ก็แบบมันจะไม่สนุกเอานะในคลิป เดี๋ยวเลยว่า stop เกมไว้ก่อนนะ ไม่ถึงต้องบอกว่าหยุดคลิปไว้ก่อน ฮะ โอ้ สุดยอดมาก ก็ ต้องขอบอกไว้เลยนะว่า รวนจน กดอะไรไม่ติดเลย ท่านก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ